รักข้างกองไฟ
กองฟางครับ รักเก่าข้าง
แต่วันนี้กูอยู่หน้าเวทีคนเดียวไม่มีใครช่วยกูเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
พบกับน้องเจมส์ครับโคตรพ่อโคตรแม่รอพ่อเขาเกือบตายแล้วนะครับผมนั่งวีลแชร์อยู่นะฮะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
สวัสดีชมหน้าเวทีทุกท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับ
พบกับน้องเจมส์มาแล้วจ้ะ
รักเก่า เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อน ที่ข้างกองฟาง สอง เราเคียงข้าง ที่ใต้ใบบัง ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้าย และหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็น ปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรง กัน สวัสดีครับ คงหลงกลิ่นั
สวัสดีคร บ
เงินล้าน ลืมแฟนทางบ้านเคยอุ้มเคยโอ ยัง เคียงไม่ลืม ยังดูดื่ม สวัสดแม่ชาสวัสดีครับ เคยห่อข้าวต้มมัด ไป ใส่บาตร
500 บาท ขอบคุณ500 บาทครับ
เที่ยว
ขอบคุณ 163 คนครับ
ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นโม วันออกพรรษา รักเก่า ยายไม่กลับ ยายไปลับไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที สวัสดีครับ คงพบใหม่แล้วสิจึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง
ขอบคุณแม่ตุ๊กครับ
ผมไม่ตรงนะครับผม เห็นตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยครับ สวัสดีครับ
เห็นตั้งแต่ยังเล็กๆตอนนี้ใหญ่แล้ว
ไม่ถึงอะไรครับ
ฮะ เออนั่นแหละ <laughs> ไม่ถึงตัว
ขอบคุณเด็ดแม่ผมนะสวัสดีครับขอบคุณครับ
คุณแม่เปลี่ยนเป็นเลนเพชรที่ข้อมือได้ไหม นั่นเลนเพชรหรือฝาบ้านนะฮะ
รักเก่า ใหญ่ไม่กลับ ใหญ่ไปแล้วไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง สวัสดีครับสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับก็
ขอบคุณนะครับ
ผมยังไม่ได้ติดให้นะครับขอบคุณ พี่คิดแล้วก็ขอบคุณ ผู้หญิงในสังกัดด้วยนะครับ
ครับขอบคุณ
แล้วก็
FC บ้านน้องเจมส์ด้วย
ครับวันนี้ไม่ได้มีใครมานะก็เดี๋ยว
ครับ
เจอกันวันที่23ขอบคุณ
เอ๊ะทำไมน้องเจมส์ของน้องเจมส์ทำไมได้รางวัลน้อยจังเลยอ่ะวันนี้
ผม FC น้อยครับ
FC น้อยปกติจะต้องได้เยอะกว่านี้นะ
ไม่เป็นไรครับชินแล้ว
ไม่บอกเขาด้วยว่าให้พี่ละ200
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวฟังจากคุณพ่อผมนะจบเพลงนี้นะ
ไม่เผื่อ FC น้องเจมส์ได้พี่ละ 200
ผมร้องอีกแค่หนึ่งผลงานเพลงแล้วก็เดี๋ยวฟังจากคุณพ่อเลยนะ
ต้องรีบร้องฟอร์มาลีนจะหมดแล้ว
โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่หล่อ ดูมอสอ ยิ่งนัก เออ เออ เออรักเธอไม่ได้ ทำไหนครับ
อารามสวย
ขอบคุณที่สนใจนะครับ ก็เกิดมาโชคร้าย ตายขี้เหร่
ๆรำหน่อย รำสวยๆ
ทำไหน เป็นบุพเพ ก่อนนั้น เออเออ เออ ฉันบนน้อย
รางวัลให้น้องเจมส์หน่อยแล้ว
สวัสดีครับจบเพลงนี้นะฟังจากคุณพ่อผมเลยนะครับ
อย่าน้อยใจสิ
น้อยใจโชคชะตาครับ ผิด ที่ไม่ หล่อเหลา เช่นเขา อื่น
หวานละมุนน้องจ
น้ อนกลางคืนไปรับรางวัลครับยังฟันไปเอารางวัล
มีสัก 500ไหมวันท่านีจ๋า
เออ เออเออ เออว่าร้องไห้
พี่ว่าเข้าใจไม่ถึงนะถ้างั้นเขาพิมพ์แล้วเนี่ย อารับลูกรับไป
ป๋าป๋า ฟัง แต่คำสาวสา
ไม้คิว200ไปเอาที่พี่แนนขอบคุณครับ
ว เจ้าคนไม่คิวครับรับรางวัลครับ
ขอบคุณป้าแอดครับ
ดูหน้าตา เหมือนนก
ไม้คิว 300
เออ เออเออ เออ เออขึ้น สนิม
ขอบคุณที่มอบรอยให้กับน้องไม้คิวนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาน้องไม้คิวไปไม้ทองคำนะครับ
เอาไปมาหมดนี่ฮะ
นี่พ่อมัน
โฉบเอื้อมเอื้อมนั่งซึมเหมือนแมวอิ่ม ชวดชมเชยชิมนิ่มเนื้อเศร้าเหลือล้น
เอ๊ะแม่จ๋า
ขนาดวาสนาเกิดมาอาภัพมองมน เหมือนต่อไฟรนคนอย่างเราเศร้า เพราะความ ขี้เหร่
คุณแม่สมทรงบอกว่า
บอกว่า
แก๊งเราเนี่ยจะหลับแล้วนะจอมพล
เขาบอกหลับไปแล้ว
นี่คุณแม่
ก็
คุณแม่ขอเพลงมาเลยอยากฟังงานเพลงอะไร
เดี๋ยวฟังจากคุณพ่อนะก็ฝาก
เอาไม่ลอยสักเพลงเหรอ
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่คิดแล้วก็ขอบคุณวันนี้มีใครบ้าง
ครับ
ขอบคุณพี่คิดนะแล้วก็ขอบคุณ มา คุณพรนะแล้วก็ขอบคุณพี่หนูจันขอบคุณ
ฮะ
พี่ ผู้หญิงในสังกัดนะครับแล้วก็ฝากงานไว้ด้วยนะครับวันที่
16
10
16 ธันวา
คือผมบอกวัน
16อะไร19
ไปเอาที่เดือนครับ
มันมี16แล้วก็มี23
19
ไปอยู่เช็คก่อนอยู่เช็คก่อนเดี๋ยวผมพูดเองนะ
19 ไปไหน
19งานกฐิน
เดี๋ยวผมขอพูดเองนะ
19ไม่ไป
อ้าว
วัน
16 ธันวา
ผม ฝากงานไว้ด้วยนะครับวันที่19นี้นะครับน้าตั้มหยุดวิกี่วันนะครับ
ผมหยุดถึงวันที่16ทำการแสดงวันที่16
ครับ
ก็วันที่18 19นะครับวัดบางละมุงมี
จอมพล5,000
เจ้าพล 5,000 บาทขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีข้างเขียงไหมฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
168 คนครับ
เดี๋ยวนะ ผมจะบอกว่าวันที่18 19นะครับมีกฐินที่วัด บางละมุงนะครับผมก็ทางที่บ้านผมแล้วก็ครอบครัวผมเป็นเจ้าภาพนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่แมนพูดเลย ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ อยู่ละแวกนี้หรือว่าผู้ชมไลฟ์สดนะครับมา ร่วม เป็น มาร่วมทำบุญกันนะครับแล้วก็ ฝากกันด้วยนะครับบริจาคแค่เอา กี่ล้านเลยแล้วก็วันที่ 23 นะครับเป็นงานไหว้ครูของผมนะ22 23นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแถมไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้ไปดูที่โกดังแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นงานไหว้ครูนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณ FC จากสปด้วยนะขอบคุณนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ งานบุญของเรานะครับชาวช้างครับ ใครอยากจะแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าร่วมทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา อันนี้แหละเพราะผม สร้างพระก็เยอะแล้วก็เลยเอาตามท่านผู้ชมอยากทำดีกว่า บริจาคหัวครับล้าน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ โอนให้บัญชีจอมพลนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณ พี่บาสแก้วสุดนะครับสวัสดีครับ ส่งท้ายจากผมแล้วครบของคุณพ่อเลยนะ อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชยขอบคุณครับ อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชิวหูใคร บางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นานนะครับ จะหวานจนเธอว่าเชยหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับ 155 ท่าน
ไม่เหมื อน แบบของเราใหญ่ครับ แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำว่าหวาน